ทอด เป็ดย่าง เคยเพิ่นสิมาเฮ็ดอันน่ะหมี่เป็ดพี่น้อง เอามาทอดคักๆ ให้มันหอมๆ เดี๋ยวจั่งกินอันน่ะหมี่เป็ด ซดน้ำร้อนๆพี่น้อง แซ่บๆ นี่แล้วหมี่เป็ดพี่น้องเอ้ย
ปฏิกินแล้วมีหน้าแล้วมันเสียเสียคนเดียว
เอาแบบง่ายๆ นี่แหละ
น้ำมันกระเทียม
ไปตอนซ่อนบักเสเวอร์พี่น้อง ขึ้นมักหลายๆ <laughs> มันเป็นหยังจะมีหนามนี่บ่เข้าใจ มันมีหนามนี่แปลกอยู่ดีนี่ ธรรมดาเสเวอร์บ่มีหนามหลายปานนี้ ปีนี้มันมีหนามหลายขนาดพี่น้อง มันเป็นหยังวะ เอ้า ผักอัน อีเลิศวะนี่ ว่าฉันมาขึ้น <laughs> ขึ้นโหดแล้ว ผักนางเลิศ ผักนางเลิศ <laughs> ฮะ โอ้ หดผงชูรส บะ นี่แนวนี่อีก มีหดผงชูรสอีก
เพิ่นเองบ่กินแล้วเพิ่นให้ต้นมันกิน ครับผม
บักพริกอยู่เทิงเฮือนบักหลายๆพี่น้องพุ่นน่ะ ปาดโธ่ พริกเลยน่ะ สวยงามขนาด ปาดโธ่ มัก นี่ก็งามคือกันนี่ เป็นคู่เลย โอ้ สุดยอด สวยงาม โอ้ มาจุ่มกันอยู่พี้
มีผู้ใดมักเส้นน้อยเส้นใหญ่ ก็เลือกเอาตามใจ
เพราะมื้อนี้บ่มีเวลาตีดอก
อันนี้น้ำตาล ไผมักหวานมักนัว
มื้อนี้บ่มีเวลา ธรรมดามีเพิ่นตีเอง <laughs> มื้อนี้บ่ได้ตี เพิ่นซื้อเอา
มีเวลามื้อนี้
สำเร็จรูปเลย
แล่นเข้าไปโทรไปซื้อ เบิ่งเอาเทียบกัน
มีดนี่ตั้งแต่ออกจากร้านอาหารแล้วมัน
ฝาปังตอนี่แต่หานอาหาร
คือบ่อยากปานใดแล้วเว้ย คือบ่อยากปานใดเลยเนาะ
<laughs> บ่ได้ฝนเลย บ่ได้รับได้เม็ดนะ
ยี่ห้อหานี่มันรวยตายเลยเนาะ
อืม
เอาละ
ข่อยฮู้อยู่ปารีสข่อยเคยไปเฮ็ดเวียกอยู่หั่นเด้
เอามาแก้มแก้ม
เป็ด
อีติ๊กยังอยู่นำเขาติ
อันนี้ก็กินนั่นน่ะ มีเป็ดกับอันน่ะ
แก้มหมูอ่าง
ห้วย หมูย่าง
อืม
หมูอังหมูอัง
หมูอังและลาวไทยก็เอิ้นหมูย่างแต่ว่า
เออหมูย่างเออ
หมูย่าง
แม่นบ่
เออเออหมูย่าง
เออเอาบ่ต้องบ่ทันเมาเทื่อซั่น โอเค
หมูย่าง
เออ โอ้คันผักบ้านเฮามันก็คักแหล้วเนาะ อันนี้บ่มีเด้เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
อันนี้เอาไปใส่ข้าวต้มได้เรื่องซุยเด้
กินตามมีหั้นแหล้ว เอ้า บ่ได้กินมา2อาทิตย์แล้วนี่ ซัดเข้าไปซะมันแล้ว <laughs> เอาเลยรีบเด้อ
ไว้
อยู่ดีมีแฮงไอ้รีบเด้อ
แม่เนาะ
เอา
อันนี้ตอนจะกินจะได้ดึงเอายางมันออกอยู่วะ
กินเหล้านะป้องกันนะโควิดพี่น้อง
ฮะได้ดึงเอาสายมันออกสิบ่ ได้เอาออกอยู่วะ
เอาออกแล้วเนาะ
เออ หรือสองจ้ะ
หนึ่ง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 พอแล้ว
ฮะ
กินหลายเถาะ โอ้เฮ็ดแบบห่านบะหมี่หนงเลย
<laughs>
บีบตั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 บเลย
ลงไป
ลงแล้ว
เอาบวงไปดิสันเออดูไปดิ
เอามือคนแล้วนี่ บะหมี่โหนงชัดชัดช่า
โอ้ดังเลย
สมไว้แท้บ่ทันฟด
บ่อ่อนได้มีตีบ่คือมีอันนี้เด้
โอ้ให้มันเดือดได้แม่
ไปมา เอาดิมันก็แรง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 สิอ่อนนะมันบ่แซ่บ
เอาแน่งๆกันแน่งๆเอา
มันบ่แซ่บมันอ่อนหลาย
อะลงเลยลงเลยเอาเลย แน่งๆเด้จ้ะ
อ้าว เรียบร้อย เรียบร้อย
สบายสบาย
ดี
หน่อยเดียวเอาอะไร
มาละเอาขาอีหนงอีเหน่งไปเข้าไป
เออพอละพอละเออพอละพอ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 
เข้าไป
เออ นั่นแหละ
อันนี้แม่นตังชายยังเขาเอิ้นหยัง คิงชายของบ้านเฮา
ขึ้นใช่
อันนี้ใส่เองเด้ออันนี้ใส่เอง
พอแล้วพอแล้วเบาเบาพอพอพอ
หมูอังใส่เอง
ฮะ
มานี่ก็น้ำซุป
โอ้ย
เรียบร้อย
เอ้ยน้ำหลายๆเนาะ
ไป ของ Mith Wang อะเนี่ย ของ Mith Wang เอาเติมผักหอมจักนิดหน่อยเอายังงามเอา
นะแม่สิ
เนี่ยผัก เอาทูน
ขอบใจขอบใจ
กินให้หน่อยทูน
เอ้ย
เป็ดเอา
สุดยอด
กินเข้าไป
สุดยอดเลยพี่น้อง
เอาอิ่มเดียว
เอาเพชร
อ้าวหมูกรอบ หมูกรอบพี่น้องบังเด้อแซ่บ
แซ่บว่าซั่น เป็นตาแซ่บแท้เลยเนาะ ทอดกรอบๆเลย
แซ่บแซ่บ
เป็ดอีกให้หมดนะ
นัวนัว
ถ้ากินมีเป็ดแล้ว
นัวหวาน
Mith Wang
กินมี จะกินมีก้อนบัดนี้
เออเพิ่นเฮ็ดมีแล้วเพิ่น
เขาก็จะกินมี หอม เอา ข่อยตักน้ำใส่ได้บาดเนี่ย เอาตัวทั้งกลางเด้อมันจังบ่มันเด้อ
เออ
จะสิเอาทั้งข้างมันเด้อเอาทั้งกลางมันนี่ นี่บ่ ทั้งกลางมันนี่นะทั้งกลางมันยังบ่ต้องตัก เอ้
คนลาวนี่มักน้ำหลายๆพี่น้อง
สิ
คันเมืองไทยเฮานี่มันคลุกคลิกว่าซั่นล่ะน้ำน้อยๆพอประมาณ
บักนาวได้บาทนะ
เอา
กินก่อนได้บาทนี่
บุรพาอะไรเอาใส่เลย
บัวละผ้ามาเรียบร้อยถั่วงอก ถั่วงอกมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเองเด้
เออ
กูมื้อเฮ็ดเองยังเฮ็ดมันยัง
ถ่าอยู่
มันยังบ่ขึ้น มันยังบ่ขึ้นมันยังบ่ขึ้น ลืมไปตัวเองก็ว่าสิเฮ็ดแล้วลืมบัดนี้
มันบ่ได้สดของยังเมืองไทยเนาะ
ฮะ
เมืองไทยมันสด
เมืองไทยเนาะโอ้ย
เมืองไทยมันยังก็สุดยอดแล้ว เรื่องผลไม้เรื่องกินเรื่องอยู่ อ่ะอันนี้บ่แม่นเมืองไทยอันนี้เมืองฝรั่งเศส
ฝรั่งอยู่นี่บ่มีคือเมืองไทยดอกพัก
นี่ฝรั่งเศสมันต้องจังซี่ นี่
เฮานี่ต้องบักนาวสองเปียง
ว่าสิบ่กินเหล้าแล้วอดบ่ได้มึงเสร็จ <laughs> สองเปียง
สองเปียง พักอันนั้นไม่แน่
ขนาดว่าหยังเผ็ด
เจียเจียกระดาษกระดาษ
กระดาษเกียเจียว่าซั่น
เจียเจีย กินเด้อพักกันเด้อ พักบ้านเฮาเองเนี่ย
เอาแล้วแหละ อันนี้ ปลูกเอง
นี่
ห่วยโหระพาบ่ได้ปลูกติ
บ่บุรพาปลูกเองผู้ดี <laughs> ของฝรั่งผู้ดี นี่ล่ะ อันน้ำมันนี่เด้อผักเทียมพวกเจ้าใส่เด้อ
โอ้ ยหมูกรอบเนาะหอยกินได้แม่หมูกรอบนี่
ใส่เด้อ กินเท่านั้นนี่เอ้าจังสี่แล้วนี่ยัดเข้าปากเลยแล้วนี่เนี่ย
เอ้า เออก็จังซั่นแหล้วมาเสียยัดเข้าหูกินบ่ได้เนาะ
นกตอน
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
เพราะว่าไอ้เคยเพิ่นบ่ใส่แป้งนัวพี่น้องบ่ใส่ชูรส เพิ่นเฮ็ดน้ำซุปนี่เพิ่นต้อง เพิ่นใส่แบบธรรมชาติเด้อเพิ่นบ่กินชูรสปานใด
ต้ม
โอ้น้ำตาลเฮาบ่มักเว้ย
ใส่หน่อยนึง
เอา
เหล้าน้อยๆโซลาน้อยๆ
นี่ น้ำพริกก็มีเลยน้ำพริก
โอ้
อืม
ที่นี่ เอาพริกเอา
เอา สบายดีพี่น้อง มากินมีเป็ดเด้อนี่เด้อ มีเป็ดนี่โอ้ยไปกินในห้างนี่ว่านักหน่วงเลยนี่28 ยูโรพอแล้วนี่มันถั่วใหญ่เนาะ เอากินไอเล็บเอา ไอ้เกยอยู่ดีมีแห้ง อยู่แดงมีฮิ แซ่บตลอดเลย
อันนี้พริกปลูกเอง
อ้าวปลูกเองกินให้เบิ่งแหน่
หวยมันยำคักแต่ว่า
คือบ่เก่งแท้ฮะเอ้า
มันบ่เผ็ด
มันบ่เผ็ด
นี่กะปินี่กะปินี่กะปินี่
บ่มีบ่เผ็ดจักเธอบักพริกอีสังบ่เผ็ดนี่เหรอ
เออ เรากินบ่มีเผ็ดจักเทื่อ
มันก็บ่เก่ง
ไอ้เกยเรากินเก่งในเรื่องพริกนี่ นะ ตัวไหนมันบ่เผ็ดเนี่ยนี่
มันบ่เผ็ด
โอ้ยมันก็เผ็ดหั่นแหละเนาะ
จังหวะเด้อ
ฮะ
ตัวนี้หอมซื่อๆ
มีแต่เบิดมือมีแต่ว่าบ่เผ็ดอยู่นี่แหละ
มา
โอ้ย
บ่ทันได้กินหยังเด้อ
เอา
มันสิเผ็ดบ่หรือว่ามันสิ
เอาคักๆมึงดู
ตายขึ้นบ่นี่
โอ้ยข่อยกินบ่ได้ข่อย ข่อยกัดได้แต่คำเดียวไปใส่ดอกพริกข่อย
ก็ว่ากรอบนี่มันหอม
ว้าย
ข่อยกินได้คำเดียว
ว้าย
ตุ๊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 
อืม
เฮ็ดติดเจ้า
อยากโดดด้วย อยากกระโดด
เฮ็ดติดเจ้า
เผ็ด
หูแดงเลยบ่ เอาถั่วงอกยังก็บ่ใส่เฮ้ย บุรพาใส่ทำแม่ล่ะ ห่วย
เผ็ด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 
บุรพาก็บ่ใส่ผักอันนั้นก็บ่ใส่ <laughs> ถั่วงอกก็บ่ใส่
ปวดท้องละเผ็ด
โอ้ยเอาคักๆมานี่
เผ็ด โอ้ หนักเนาะ
ตัวนี้บ่เผ็ดหรอกหอมซื่อๆ
ตัวนี้บ่เผ็ดบ่
หอมซื่อๆ
นะ
อุ้ย อุ้ย
หอมหอมเผ็ด
ตาทั่วสองหน่วยแล้วบัดนี้มันเอ้ย เอาผักนะที่คุยผัก
แม่นความ
เอาหัวละพา
แม่น
คุยเข้าไป
อืม
กินยากมันหอม
ใครแน่ อืม
นั่นนี่ก็บ่เผ็ดดอก อันนี้ก็หอมซื่อ
เอาเบิ้ง เอาเบิ้งไอ้ลิฟ
เอาเบิ้ง
ๆเออเนาะบ่มีหยังเบิด
เอาเบิ้งสองคนเจ้า
ห่วย บกแข่งเด้อนี่เด้อ
เก่งเถอะเนาะ
บ่ได้แข่งอะมัก
แต่เพิ่นเก่งเลย
มัก สิทุก หอม
โอ้ยตาย
บ่เผ็ดอีหลีหรอกมันหอม
อืม
กินไปแซ่บแท้เว้ย คือบ่ใส่บักนาวบักหยังใส่แล้วบ่
บ่ได้เฮ็ดหยังเบิดเลย
ตาย
ตื่นเต้น
บีบมะนาวเออ โหระพาใส่เข้าไป
โอ้กินจนสิเบิดจานแล้ว มาปรุงบัดนี้
เอาดิเจียดิเดี๋ยวเจีย
โอ้ย เอาเอาเหล้ามาใส่จักผาด
นะ เจียพอดี
ฮะ
เจียทั้งทางหมดนะเสร็จ
โอ้ย
ทั้งทางบักนัดหมดนะเออ
เผ็ด เผ็ดเว้ย
เผ็ดซะบ่ พอดีกินตัวนั้น
เผ็ดอดิเผ็ด เผ็ดเด้จะบ่เผ็ดว่ะ
แต่ว่า คอยคุ้มคอยกินสิตู้ เพิ่นน่ะกินหลายกว่านั้น
หมูกรอบ
กินหลายก็บ่ดี แต่ว่าบ่กินก็อยู่บ่ได้
เผ็ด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 
ทุ่นทุ่นเอา
อ๋อ
ใส่ทุ่นไปเลย
เอาอยากกินทุ่นว่ะ
ทุ่นเนาะ
เตรียมแล้วเนี่ย
มันแกะออกในติอันนั้นก็ดี
หืม
คือบ่แกะเปลือกมันออกเนี่ย
อืม มันหยาบเนาะ
จีกเออจีกเปลือกมันออกนะ คนโยงเฮ้ยโยงอุ้ยบินไปก็บินมา
ยุ่งโอ้ยุ่ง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 
บินไปก็บินมา <laughs> ยุง ปีนี้ยุงหลายดีเนาะมันห่อนหลาย อากาศมันห่อนหลายก็เลย ทุนอยู่เมืองฝรั่งมันเลยบ่คือทุนเมืองไทยเฮาเนาะเมืองลาวเฮาเนาะ
มือขึ้นแล้ว
อันน้อยๆก้านบ่ใหญ่
บ่ใหญ่นะของเจ้าใส่ถุง ซ้ำนั่น
โอ้เผ็ด
เออมันบ่มีขี้ดินเฮ็ดจังได๋เนาะ
โอ้น้ำตาแตก
มันบ่มีขี้ดิน
โอ้เผ็ดเลย
เฮ็ดเจอฮ้อนอีกเนาะ หนักเลยเดี๋ยว
มันก็กินข้าวแซ่บเนาะ
ว้า เผ็ด น้ำตาแตก น้ำตาแตก
เอาให้พิษมันตัวนี้พี่ข้าว
อืม แค่นี้
เห็นแต่สองคนกินเนาะบาทนี้เนาะ <laughs> เอาคักๆเอา โอ้ขนาดอันเดียวนึงเนาะก่อเดียวนึงเนาะ ก็ให้ดิบสองก่อซั่น เฮ้ย สองก่อสองก่อสองก่อ
น้ำตาไหล น้ำตาไหล โอ้เผ็ด ว้า น้ำตาไหล
โอ้ เกือบเกลี้ยง
เกือบ
เกือบแล้ว
มากก็เบิดแล้ว
เออเอา
อันนี้เก่งใจซื่อ
โอ้ กินคักกินแน่เลย
พี่น้องเอ้ย
ปล่อยเอามือก็ได้ที่ <laughs>
อืม
เอามือนี้เจ้าคือบ่เห็นปรุงศรีราชาหยังเบิด
บ่ปรุงเลยมื้อนี้ แซ่บ
ลืมเอาออกมาให้ก็ลืมปรุงเนาะ
เออน้ำมันบอกพริกก็บ่ได้ใส่
อันนี้ก็เอาออกมาให้อยู่ของบ่ใส่
แซ่บละ บ่ต้องหยังเลย นะ
ก๋วยเตี๋ยวกระถามันเย็นๆก่อนเนาะ ก๋วยเตี๋ยวหางงัวเนาะ ให้อากาศมันเย็นๆก่อน กินยามนี้มันร้อนเว้ยร้อนร้อน
แซ่บ
จบแล้วบ่บัดนี้อ้าว บ๊ายบาย